โทรศัพท์มือถือ realme GT 6 มาพร้อมกับชิปเซ็ต Snapdragon 8s Gen 3 สำหรับสายคอเกมมีการเปิดราคาในประเทศไทยอยู่ที่ประมาณ 18,999 บาท สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีเป็นประจำแบบนี้ทุกวันในช่วงเช้าในเวลา 8:30 น.ในข่าวสารดีๆทางไอทีครับ รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน สำหรับใครนะครับที่คิดถึงโทรศัพท์มือถือสาย gaming อย่าง Realme ก็ไม่ต้องห่วงนะครับ มาเป็นที่เรียบร้อยสำหรับ realme GT 6 Series ที่มีการอัปเกรดในเรื่องของประสิทธิภาพการทำงาน ด้วยชิปเซ็ต Snapdragon 8s Gen 3 นะครับ แล้วก็มีชิปเซ็ต ที่ให้มาก็คืออีกรุ่นหนึ่งคือ 7 Plus Gen 3 ซึ่งถือว่าแรงมากนะครับในมือถือรุ่นนี้และจัดราคามาดีอยู่ที่ประมาณ 18,999 บาทในประเทศไทยครับ โทรศัพท์มือถือ realme GT 6 มีการเปิดตัวในดีไซน์เรียบง่ายนะครับ และมาพร้อมกับคุณภาพนะเขาเรียกว่าคุณสมบัติที่ทรงพลังนะด้วยฝาหลังโค้งรับมือด้วยวัสดุตัดวัสดุเงาต่างๆนะครับ มีเลนส์กล้องที่ยื่นออกมาในฐานโมดูลนะครับ หน้าจอแสดงผลเป็นแบบจอโค้ง 3D 6.78 นิ้วนะครับ Panel LTPO AMOLED ความละเอียดอยู่ที่ 1.5K นะครับ มีความดันความสว่างเนี่ย Peaking Brightness เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 6,000 นิตนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้ และในส่วนของจุดเด่นเพิ่มเติมก็คือชิปเซตที่ใช้เป็น Snapdragon 8s Gen 3 นะครับ ที่อยู่ความแรงอยู่กึ่งกลางระหว่าง Snapdragon 8 Gen 2 และ 8 Gen 3 นะครับ มีระบบระบายความร้อนครอบคลุมถึง 10,014 ตารางมิลลิเมตรนะครับ ความจุในส่วนของแรมสูงสุดที่ 16 กิก ROM สูงสุด 512 กิกกับแบตเตอรี่ 5,500 มิลลิแอมป์ชาร์จเร็ว 120 วัตต์นะครับ แบตเตอรี่ 50% เพียงแค่ 10 นาที คือเสียบปุ๊บห้องน้ำปั๊บ ออกมาปุ๊บ แบตเกือบเต็ม ตัวเครื่องติดตั้งมาพร้อมกับ Realme UI 5.0 Android 14 มีฟีเจอร์ Next AI ลบวัสดุต่างๆได้ก็คือเหมือนปกติละ แล้วก็จะมีเรื่องของความสว่างของหน้าจอที่ทำออกมาได้ดีนะครับ มี AR Blaster ด้วย มี Gyroscope ปกติอยู่แล้วแหละ USB Type C น้ำหนัก 191 กรัมนะครับ ในส่วนของตัว realme GT 6T นะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่มีการเปิดตัวด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ตัวนี้ก็ใช้เป็น Snapdragon 7 Plus Gen 3 นะครับ ก็แรงพอๆกับเรียกว่าแรงกว่า 7 Snapdragon 8 Plus Gen 1 นิดหน่อยอย่างเงี้ยนะ ก็แรงอยู่ดีอะประมาณนั้นแหละ แล้วก็แรมสูงสุด 12 กิก ROM 256 แบตเตอรี่ 5,500 มิลลิแอมป์อันนี้คือรุ่นน้องลงมาแล้ว มาดูที่ราคาดีกว่า realme GT 6 นะครับ รุ่นแรม 16 กิกหน่วยความจำ 512 มาเต็มขนาดนี้เลยเนาะ ราคาที่ 24,999 บาทนะครับ ก็คือเต็มด้วยเหมือนกัน ส่วน realme GT 6T แรม 12 กิกหน่วยความจำ 256 อยู่ที่ 18,999 บาท สนใจก็ไปตามกันได้ในประเทศไทยแล้วเนาะ สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆ มากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆ ภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน QR code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์ของเราต่อไปนะครับ ช่องของเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้นั้นต้องขอตัวลาไปก่อนและกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้กันได้ใหม่เป็นประจำในพรุ่งนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย